มาแล้วมื้อกลางวันฝีมือผมเอง
มาทำงานที่นี่รอแค่เวลาพักเที่ยงอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ รอกินอาหารฝีมือบอส
มามามากินกัน
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่อ่ะ
โทษนะคะ ที่นี่ใช่บริษัท ห้า พี เอ็ม หรือเปล่าคะ
พอดีพวกเรามีนัดสัมภาษณ์งานนะคะ location ระบุว่าเป็นที่นี่
อ๋อใช่ครับคุณมาถูกที่แล้วแต่ที่เนี่ยเป็นโฮมออฟฟิศนะ ผมนัดบ่ายโมงไม่ใช่เหรอครับที่นัดสัมภาษณ์สองตำแหน่งนี้
ใช่ค่ะ เรามาก่อนเวลา
เอ่อ ช่วงพักเที่ยงใช่ไหมคะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนก็ได้ค่ะ พวกเรารอได้
ชวนเขามากินข้าวด้วยกันเลยสิคะ
เออใช่มากินด้วยกันไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรารอข้างนอกดีกว่า ข้างนอกมีร้านกาแฟอยู่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันตอนบ่ายโมงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวกินเสร็จอ่ะปิมเตรียมน้ำรับรองไว้ให้คนที่มาสัมภาษณ์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มสัมภาษณ์กันเลยนะครับแนะนำตัวได้เลย
สองคนนั้นเข้ามาสมัครตำแหน่ง Marketing กับ เอช อาร์ ใช่ปะ
อืม เห็นบอสเขาว่าอย่างนั้นนะ
ดีเลย ออฟฟิศจะได้ไม่เหงา หวังว่าจะได้ทำงานด้วยกันนานๆนะ
อืม คิดเหมือนกัน สงสัยแต่ละคนคงกลัวแกมั้งปิม อยู่ไม่นานสักคน
โอเคครับงั้นผมรับพวกคุณทั้งสองเข้าทำงานนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณหมวยประจำตำแหน่ง เอช อาร์ ส่วนคุณปีใหม่เป็น Marketing นะครับเริ่มงานพรุ่งนี้เลยสะดวกกันไหม
ได้ค่ะ สะดวกค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะครับที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัว
อ้าว มาแล้วเหรอ เชิญเลยจ้ะ ที่นั่งอยู่ตรงนู้น
ค่ะ ชื่อปีใหม่นะคะ ฝ่าย Marketing ส่วนนี่หมวย ฝ่าย เอช อาร์ ค่ะ
พี่ชื่อฟ้านะ เป็นเซลล์จ้ะ
ฉันปิมนะ ฝ่ายจัดซื้อ
อ๋อ หนึ่งคนหนึ่งตำแหน่งเลยสินะ
หรือว่าควบตำแหน่งด้วย ที่นี่ไม่ได้จ้างแม่บ้านเหรอคะ
ก็รอฝ่าย เอช อาร์ มาช่วยหาคนนี่แหละ
ตอนเนี้ยเราทุกคนก็ต้องช่วยทำงานอื่นๆไปก่อนนะ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้ช่วยทำความสะอาดให้นะคะ
ส่วนเวลาพักเที่ยงอ่ะ ถ้าไม่ออกไปทานข้างนอก แล้วก็ทำกินกันเอง
มีใครจะเอากาแฟไหม เดี๋ยวออกไปชงให้
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฉันจะออกไปส่งเอกสารแล้ว สวัสดีค่ะบอส
ไปทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมตัวเปียก ข้างนอกฝนก็ไม่ตกนี่
โอ้โหก๊อกน้ำในห้องน้ำมันเสีย ผมเลยไปซ่อม ตอนนี้ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
เออ ยังไงฝากดูแลน้องใหม่สองคนนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะอ่ะฟ้าจะไปชงกาแฟบอสเอาไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมดื่มมาแล้ว เออ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าปิมจะเอาเอกสารไปส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่แถวสายสามนี่เอง หนูว่าจะขับรถไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเอง ผมจะไปหาลูกค้าแถวนั้นพอดี
ได้ค่ะ
เดี๋ยวปิมไปคุยกับซัพพลายเออร์ดีกว่า เขาอยู่ด้านล่างแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเลย
ตามสบายเลยนะ ถ้าไม่เข้าใจงานตรงไหนเนี่ยถามผมได้
ค่ะ
ค่ะ
ฉันเริ่มเห็นแววแล้วว่าคงจะทำที่นี่ได้ไม่นาน
ไม่อ่ะฉันว่าทุกคนที่นี่ก็ใจดีออกนะ
แกก็เห็นนี่หนึ่งคนทำตั้งกี่งาน ขนาดบอสยังต้องซ่อมก๊อกเองเลย
แต่เงินเขาดีนะ ฉันว่าเราลองทำไปก่อนไหม
เงินดีเพราะทำงานหนักอะสิ ฉันว่าฉันเตรียมหางานใหม่ดีกว่า
โห วันนี้มีน้ำพริกด้วย อ้าวหมวยปีใหม่ มากินด้วยกันไหม
มีผักต้มกับน้ำพริก นี่ผมฝากปิมซื้อต้มจืดมาอีกอย่าง
อืมน่ากินจังเลยค่ะ ของชอบเลยน้ำพริกเนี่ย
หมวยไปทานข้างนอกดีกว่าค่ะ เออหมวยต้องไปซื้อของด้วยอะค่ะ
ลองชิมก่อนได้นะ ผมตั้งใจทำมากเลย
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ วันหลังนะคะ ฉันกลับก่อนนะ
เอ้า นี่ไม่อยู่ทานด้วยกันก่อนเหรอ
ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บริษัทอะไรวะ
หมวยยังไม่ตื่นอีกเหรอมันสายแล้วนะ ลุกไปอาบน้ำได้แล้ว
ไม่อ่ะ ฉันไม่ไปทำงานแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่แกเห็นสภาพบริษัทแบบเนี้ยแล้วยังจะไปทำอีกเหรอ
มันก็โอเคนี่ ถึงบริษัทเขาจะเล็กๆ แต่รายได้เขาเยอะมากเลยนะ
เขาแต่งบัญชีหรือเปล่า ก็บอสเขาเป็นคนทำบัญชีเองนี่ ข้อมูลที่เรารู้เขาอาจจะเมคขึ้นมาก็ได้
แต่งานที่ฉันทำอยู่อ่ะ ข้อมูลการซื้อขายมันชัดเจนมากเลยนะ มีคนสั่งสินค้าเยอะมาก เห็นบริษัทเขาเล็กๆแบบเนี้ยแต่โกดังเขาใหญ่มากเลยนะ
ถ้าบริษัทขายดีจริงงานเยอะจริงทำไมบริษัทยังเล็กอยู่แบบนี้อ่ะคนก็น้อย
ก็เขาบอกอยู่ว่าเป็นสตาร์ทอัพ คนก็ต้องยังน้อยอยู่สิ
โอ้ยก็จะทำก็ทำไปเถอะฉันจะนอนแล้ว
แล้วแกจะไม่แจ้งล่วงหน้าหน่อยเหรอ นี่มันเพิ่งเริ่มเดือนใหม่เองนะ
ไม่อ่ะฉันได้เงินเดือนแล้วไม่ต้องแจ้งอะไรแล้ว
หมวยแต่แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ
ฉันไม่สนหรอกบริษัทนี้มันก็ไม่เป็นระบบอยู่แล้วอ่ะใครแคร์อ่ะ
ออฟฟิศเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ บอสคะ นี่พนักงานใหม่ที่จะมาเริ่มงานวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะบอส ซ่อมแอร์เองเลยเหรอคะเนี่ย
ก็พอทำเป็นบ้างอะครับ นี่คุณมาทำตำแหน่งบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตำแหน่งบัญชีค่ะ
ตอนนี้ผมดูแลอยู่ เดี๋ยวคุณมา transfer งานกับผมนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่โกดังต่อนะคะ ทางนี้เลยค่ะ
อ้าว แล้วหมวยล่ะ วันนี้ไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
เอ่อ คือหมวยเขาจะไม่ทำต่อแล้วอะค่ะ
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่บอกล่วงหน้าล่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวผมหาคนใหม่มาทำเอง
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะบอส ปีใหม่เตือนเขาแล้วอะว่าให้บอกล่วงหน้าก่อน
ผมเข้าใจ ไม่ต้องคิดมากนะปีใหม่
บอสเขาชินแล้วแหละเขาเจอแบบนี้ประจำ
งั้นเดี๋ยวผมซ่อมแอร์ต่อนะ
ลงโฆษณาผ่านเว็บค่ะ ใช่ค่ะ ขอ comp card ด้วยนะคะ
นี่ปริมตัวเลขตกไปนะคะ
ขอโทษนะคะ หนูลืมดู unit
ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ต่อไปต้องระวังหน่อยนะ
พนักงานบัญชีนี่ดุทุกที่เลยนะคะ
ไม่ได้นะคะ เรื่องตัวเลขต้องเป๊ะ ห้ามหล่นแม้แต่สตางค์เดียว
ทุกคน นี่กันนะ จะเข้ามาเป็นช่างประจำที่บริษัทเรา
สวัสดีครับ
กันเขาจะประจำอยู่ห้องช่างนะ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลย
ต่อไปบอสก็ไม่ต้องมาซ่อมแอร์เองแล้วสินะ
อ่ะดีเลย เดี๋ยววันนี้เราจัดเลี้ยงต้อนรับช่างใหม่ด้วย แล้วก็บอสจะจัดเลี้ยงประจำเดือน
เลี้ยงอีกแล้วนะคะ ขุนพวกเราจนจะอ้วนหมดละ
บอสเขาอยากขอบคุณที่ทุกคนอดทนสู้กันมา แล้วก็อยู่กันไปนานๆนะ
อืมวันนี้กินอะไรดีอ่ะกัน
เลทสามหมื่นเลยเหรอคะ ได้ค่ะ ขอ comp card ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนว่ารับพนักงานมาเพิ่มแล้วไงทำไมยังทำงานหนักอยู่อ่ะต้องเอามาทำเพิ่มที่บ้านอีกเนี่ย
ก็ตอนนี้รับมาประจำตำแหน่งอื่น ส่วนตำแหน่งฉันก็มีแค่ฉันคนเดียว
นี่แกทำมาครึ่งปีแล้วนะทำไมบริษัทยังอยู่ที่เดิมอีก
มันก็ดีขึ้นแหละ หลายๆตำแหน่งก็ลงตัวขึ้น แล้วแกอะไปสมัครงานใหม่เป็นไงบ้าง
ฉันก็รอเขาติดต่อกลับมางานแถวนี้หายากฉันว่าจะย้ายหอแล้วนะ
อ้าวแล้วแกจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ฉันว่าจะย้ายไปอยู่กับพี่สาวอ่ะ เห็นว่าแถวนั้นมีงานเยอะแยะเลย
ถ้ายังหางานอื่นไม่ได้กลับมาทำที่นี่ไหมบอสเขายังถามหาแกอยู่นะ
ไม่อ่ะ อย่างฉันหางานที่ดีกว่านี้ได้ ทำไมไม่มีคนทำหมอถึงตามฉันไปอ่ะ
ก็เพราะว่าบอสเขารู้ว่าแกเป็นเพื่อนฉันก็เลยถามหาถึงบ่อยแล้วแกก็ยังหางานอยู่ด้วยเขาก็เลยชวนไปทำอ่ะ
ไม่มีทางหรอก อยู่ที่นั่นไม่มีอนาคต แกก็อย่าดีใจไปหน่อยเลย ฉันว่าอีกไม่นานหรอก
ทุกคนนี่ป้าเกตครับจะมาเป็นแม่บ้านที่นี่
สวัสดีค่ะ
แล้วป้าเขาอะบอกว่าทำอาหารอร่อยด้วยนะต่อไปเนี้ยเขาจะมาทำอาหารให้เรากินด้วย
อุ๊ยรอเลยค่ะ แต่ว่าพนักงานที่นี่ทานเก่งนะคะ
ป้าเขาพูดไม่เก่งอะชวนป้าเขาคุยได้นะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องทำอาหารทุกวันก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่นี่เขาก็สั่งมากิน
ได้ค่ะ
กันเดี๋ยวไปตึกใหม่กับผมหน่อยนะผมจะให้คุณช่วยเช็ค
ได้เลยครับบอส
วันนี้เรามีสัมภาษณ์ เอช อาร์ ค่ะบอส
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้เขาขึ้นข้างบนเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณตามฉันขึ้นไปข้างบนนะคะ ป้าไปด้วยค่ะ
ทุกคนมากันครบแล้วนะครับวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งขอบคุณทุกคนนะครับที่อดทนกันมาบริษัทของเราเนี่ยเริ่มจากบริษัทเล็กๆและตอนนี้กำลังจะโตขึ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรของบริษัทของเราเนี่ยเยอะมากผมขอประกาศตรงนี้เลยละกันว่าปีนี้ทุกคนจะได้โบนัสคนละห้าหมื่นและเราจะย้ายไปตึกใหม่กันนะครับและจะเปิดรับสมัครพนักงานอีกหลายตำแหน่งเลย
ถ้าพนักงานเพิ่มขึ้น ตัวหารก็จะมากขึ้น ปีต่อไปจะได้โบนัสน้อยลงไหมคะ
ถ้าเราเติบโตไปได้ยอดขายมากขึ้นเนี่ยทุกคนจะได้โบนัสเพิ่มขึ้นแน่นอนครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่สู้กันมาจนถึงวันนี้ขอให้สู้กันต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายมาอยู่ออฟฟิศนี้กันนะและผมจะแต่งตั้งทุกคนที่อยู่ในนี้ให้เป็นหัวหน้าแต่ละแผนกบริษัทจะเปิดรับพนักงานอีกจำนวนมากเพื่อมา support พวกคุณแต่ละแผนกถ้าใครมีคนรู้จักและอยากชวนมาทำงานเนี่ยสามารถชวนได้นะ
ตึกใหญ่มากเลยค่ะ น่าจะรับพนักงานได้เยอะเลย
ที่บริษัทมีถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะความร่วมมือของพวกคุณผมในฐานะเจ้าของขอขอบคุณพนักงานทุกคนครับ
พวกเราก็ต้องขอบคุณบอสเหมือนกันนะคะที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
พวกเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ เป็นไงบ้างอะแกไม่ได้คุยกันตั้งนานเลยนะ ได้งานยัง
ก็รอเรียกอยู่อะน่าจะได้เร็วๆนี้แหละ
นี่ผ่านมาเป็นปีแล้วแกยังไม่ได้งานอีกเหรอ
ก็งานมันหายากอะที่เรียกไปแต่ละที่นะได้เงินเดือนแค่หมื่นกว่าแถมยังทำงานวันเสาร์อีก
ถ้ายังไม่มีที่ทำงานใหม่อ่ะกลับมาทำกับเราก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะหมวยไม่อยากทำงานหลายตำแหน่ง
บอสคะ ไปกันเถอะค่ะ ลูกค้ารออยู่
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ตอนนี้บริษัทเราขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะ ย้ายตึกแล้วด้วย
แล้วแกคิดว่าจะไปรอดเหรอได้เงินนิดหน่อยก็มาขยายที่เดี๋ยวก็หมด
ถ้าแกไม่ชอบอะแกก็ไม่ต้องพูดทับถมก็ได้ แกจะหมั่นไส้อะไรขนาดนั้น
ฉันหมั่นไส้แกมากกว่าจะอดทนทำไมก็ไม่รู้บริษัทเล็กๆแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะโต
จ้ะ
วันนี้เลี้ยงข้าวฉันหน่อยสิช่วงนี้จนนะ
แล้วช่วงนี้แกเอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ ไม่ได้ทำงานนี่
เกาะพี่กินอยู่อ่ะบางเดือนฉันก็ให้แม่ส่งมาให้
ขอให้ได้งานใหม่ไวๆละกัน จะกินอะไรก็สั่งเลยนะ
จริงเหรอ
ที่ผมเรียกทุกคนมาวันนี้เพราะว่ามีข่าวจะแจ้งให้ทราบ ก็ผ่านไปอีกปีนะครับ ปีนี้บริษัทของเราผลประกอบการเนี่ยดีมาก ผมจะให้ทุกคนเนี่ยไปประกาศในแผนกที่ทุกคนดูแล โบนัสปีนี้สี่เดือน และจะปรับฐานเงินเดือนทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
น้องคะเสิร์ฟอาหารหน่อยค่ะ
ฉันหางานไม่ได้เลยอ่ะปีใหม่พี่กับแม่ฉันก็ไม่ส่งเงินมาให้เราด้วยสมัครงานไปกี่ที่เขาก็ไม่เรียกฉันเลย
แกก็อย่าเลือกงานสิ ทำที่ไหนได้ก็ทำไปก่อน
ก็ตอนนี้ฉันไม่มีให้เลือกแล้วไง
ฉันเองก็ไม่ได้คุยกับแกเลย ไม่คิดว่าแกจะมาทำงานอยู่ที่นี่
ปีใหม่ตอนนี้บริษัทของแกเติบโตมากเลยนะมีแต่คนอยากเข้าไปทำ
ตอนนี้เขาขยายสำนักงานไปที่ต่างจังหวัดเราด้วยนะ
แกช่วยฝากฉันเข้าไปทำงานหน่อยสินะปีใหม่
ไอซ์
ว่าไงปีใหม่
ตอนนี้ที่บริษัทมีตำแหน่งอะไรว่างอยู่เหรอ
อืม ไม่มีนะ อ๋อ แต่ตอนนี้มีตำแหน่งแม่บ้านว่างอยู่ป้าเกดบอกอยากได้ลูกมือเพิ่มพอดี
ขอบใจจ้ะ เหลือแต่ตำแหน่งแม่บ้านอะสนใจไหม
ฉันจบตั้งปริญญาตรีได้เกียรตินิยมอันดับสองจะให้เป็นแม่บ้านเนี่ยนะไม่เอาหรอกถ้ามีตำแหน่งอื่นว่างค่อยบอกฉันละกัน
บริษัทฉันก็คงปิดรับคนไปอีกนานเลยแหละ เพราะตอนนี้ทุกตำแหน่งครบหมดแล้ว
เสียดายจังถ้าตอนนั้นฉันอดทนไปกับแกป่านนี้ฉันก็ได้เป็นหัวหน้าแล้ว
สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้
ไก่อร่อยเนอะ ปีใหม่มากินด้วยกันสิ
ค่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ โอ้ยอาหารหมดไวจังเลยค่ะ
มันอร่อยอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวสั่งใหม่เนาะ